ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ได้โปรดตั้งใจรับฟัง ในกายานุสติกายคตานุสติกรรมฐาน คำว่ากายคตานุสติกรรมฐานนี่แปลว่านึกถึงกายเป็นอารมณ์ เมื่อการนึกถึงกายนี้ความจริงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำให้นึกถึงอาการทั้งสามสิบสองประการ ในการผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น แต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะพิจารณากันตามนั้นจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ก็เห็นว่าจะช้าเกินไป ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าอาการสามสิบสองมีอะไรบ้าง มีผมมีขนมีเล็บมีฟันหนึ่งมีหนังมีเนื้อมีกระดูกมีตับมีไตมีไส้มีปอดอาหารใหม่อาหารเก่าอุจจาระปัสสาวะ ถ้าเรานั่งไล่เบี้ยกันแบบนั้นผลจะเกิดน้อยเต็มที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลาที่จะนั่งไล่กันมันยาก มันเสียเวลาเปล่าๆเราก็รวบรัดเอาตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงแนะนำบอกว่าร่างกายนี้มันสกปรก มันมีสภาพไม่สะอาด ลองนั่งนึกดูที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงสิ่งที่เราสนใจ ไม่มีอะไรเกินไปกว่าร่างกาย ร่างกายเป็นสิ่งที่เรารักมาก เรารักกว่าทุกอย่างเครื่องประดับในบ้านทั้งหมด ที่เราคิดว่าสวย แต่เราก็รักไม่เท่าร่างกายของเรา ผิวจะขาวผิวจะดำผิวจะเหลืองผิวจะเขียวยังไงก็ตาม เราก็ยังปรนเปรอร่างกายของเรายิ่งกว่าปรนเปรอสรรพวัตถุทั้งหลายเหล่าอื่น เป็นอันว่าร่างกายเป็นที่รักเรารักร่างกายของเรามากที่รักก็คงคิดว่ามันจะดี และนี้นอกจากร่างกายของเรานี้เราก็ย่องไปรักร่างกายของคนอื่นเขาเอาอีก ความรักในร่างกายของบุคคลอื่นนี่เป็นพิษเป็นภัยมาก บางทีถึงกับฆ่ากันตายก็มี บางทีถึงกับแตกกับความสามัคคีซึ่งกันและกันก็มี ได้ความรักรักอย่างปกติมีขึ้นไม่เป็นพิษเป็นภัย ถ้ามีความรักปรารถนาในร่างกายขึ้นมีขึ้นมาเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พิษภัยใหญ่มันปรากฏทันที ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าอยากจะได้กายของคนอื่นมาประคับประคอง ทั้งก็เพราะว่าเราคิดว่ามันสวยนี่ ของสวยเราก็ชอบ ดีไม่ดีบางทีผิวเขาไม่สวยสดทรงไม่ดีแต่ยิ้มดีๆเราก็ชอบ บางคราวไม่ยิ้มแต่ว่าพูดเป็นที่ถูกใจเราก็ชอบ แต่บางรายไม่อย่างนั้นแค่เขาให้กำลังอะไรสักนิดหน่อยเป็นของกำนันก็ชอบ ชอบถึงกับการหัวหลงไหลใฝ่ฝันทำลายความดีของตนเองก็มีมาก ที่เป็นอย่างนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเพราะอาศัยความรู้ไม่จริง คำว่ารู้ไม่จริงก็เพราะอะไรเพราะไอ้การสิ่งที่เราต้องการนะเราต้องการความมั่นคง เราต้องการส่งความทรงตัว เราต้องการคนสวยเราก็นึกว่าจะสวยตลอดกาลตลอดสมัย ความที่คิดว่าคนจะแก่ลงไปร่างกายจะทรุดโทรมลงไปไม่มีสำหรับเราในเวลานั้น ความรู้สึกมันต้องการอย่างเดียวคิดว่าจะทรงอยู่ในสภาพนั้นตลอดเวลา ในความดีความนิ่มนวลการเอาอกเอาใจการ หว่านล้อมในความอ่อนหวานด้วยจริยาหรือวาจาก็ดี อาการอย่างนี้เราก็คิดอีกนั่นแหละว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดกาลตลอดสมัย และความจริงเป็นยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เราหาความจริงกัน คนที่เวลาจะแต่งงานกันในบรรดาท่านพุทธบริษัท ชอบจริงๆเลือกจริงๆคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่สวยคนนั้นก็ไม่ที่เป็นที่ไม่ชอบใจ เลือกแล้วเลือกอีกเลือกจนชอบใจคู่ครองทุกคู่ครอง เที่ยวแก่แล้วทุกรายเนี่ยความจริงเขาหนุ่มเขาสาวมาก่อน ดีไม่ดีสวดทรงหน้าตาเขาอาจจะน่ารักยิ่งกว่าหน้าตาของเราสวดทรงของเราเป็นไหนๆ หรือคนที่เรารักเป็นไหนๆแต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นมาผ่านวัยจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้วไปนั่งมองดูทีเดียวว่ามันน่ารักตรงไหนบ้าง มีบ้างไหมว่ามีอะไรเป็นปัจจัยเป็นเครื่องน่ารัก ไม่มี เห็นเข้ามาอะไรเบือนหน้าหนีเมื่อนั้น นี่ก็เรามานั่งลองคิดดูว่าคนที่เราจะรักบ้างล่ะ เขาจะเป็นอย่างนั้นไหม <coughs> ดูตัวอย่างพระเรวัตที่มีอายุเพียงเจ็ดปี เมื่อเวลาจะแต่งงานนี้ก็ปรากฏว่าญาติของเจ้าสาวมีอายุร้อยยี่สิบปีมารดน้ำน้ำสัง ให้พรว่าขอเจ้าทั้งสองจงครองกันให้มีความสุข อยู่กันจนแก่จนเฒ่าถือไม้เท้ายอดทอง ขอท่านเจ้าทั้งสองจงมีความเจริญรุ่งเรืองคู่กันตลอดกาลตลอดสมัย พระเรวัตมองหน้าไปถามว่าใครคนไหนเป็นญาติผู้ใหญ่ ท่านผู้นี้ที่เป็นคนมีอายุยืนมีความสุขทำตระกูลให้ชุ่มชื่น เขาก็ชี้ไปที่คนแก่ผมงอกฟันหลอฟันหลุดหมดหนังเหี่ยวหน้าย่น หนังตกกระหลังค่อมลงมา ถ้ามองดูกันจริงๆก็เหมือนกับผีดิบเดินได้ พระเรวัตเป็นเด็ก ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ แต่ได้ว่ากำลังใจของพระเรวัตแม้จะเป็นเด็กอายุเพียงเจ็ดปี ก็ยังใช้ปัญญาของตนนี้ให้เป็นประโยชน์ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดให้คำแนะนำว่าจงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่า ที่ไม่ยกพระบาลีมาก็เห็นจะขัดใจคนฟัง ฟังภาษาไทยกำลังสบายภาษาบาลีมาแย่ให้เขาอีกแล้ว เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำบอกว่า จงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำพระเรวัตเป็นเด็กความจริงยังไม่พบพระพุทธเจ้ายังไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้า เพราะแม่เป็นคนกีดกัน แต่ก็ท่านก็มีปัญญาเช่นนี้เหมือนกันใคร่ครวญดู ว่านี่หรือญาติผู้ใหญ่ ที่ทุกคนทั้งหลายพากัน ให้การสนับสนุนว่าท่านเป็นคนดี มีบุญบารมีอายุร้อยยี่สิบปีมีสภาพเหมือนกับผีตายซาก แล้วเหมือนกับผีดิบเดินได้ท่านก็ตัดสินใจถามชาวบ้านว่าต่อไปคู่ครองของฉันจะมีสภาพอย่างนี้ไหม บรรดาญาติผู้ใหญ่ท่านก็บอกบอกว่าเป็นอย่างนี้ลูกรัก เพราะว่าถ้าอายุถึงป่านนี้ก็เป็นมาอย่างนี้เหมือนกัน ท่านก็มาคิดในใจว่าโอ๋หนอร่างกายของคนนี้มีสภาพเป็นอย่างนี้ น่าไรหนอที่เขาคิดกันว่าเป็นความดีที่หวังจะครองกันให้มีความสุข ความสวยสดงดงามต้องคลายตัวไปทีละน้อยละน้อยเพราะอาศัยการผ่านวัยเคลื่อนไป เวลาการผ่านไปเมื่อไรเพียงเท่าใดก็ตามทีชีวิตนี้ก็ทรุดโทรมลงไปทุกวัน ไม่เอาละเราขอเลิกกันจะขอหนีการแต่งงาน แต่งแล้วก็แล้วกันไปเราไม่อยู่เป็นคู่ครองซิก็หมดเรื่อง ในที่สุดพระเรวัตท่านก็ตัดสินใจหนีบทแล้วก็เข้าป่าไป ตามที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทราบเรื่องอยู่แล้ว เป็นอนุว่า พระเรวัตก็เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ภายในพรรษาเดียวยังไม่เต็มพรรษาได้ท่านก็บรรลุอรหัตผลเป็นปฏิสัมภิทาญาณ นี่การพิจารณาร่างกายในกายคตานุสติกรรมฐาน กรรมฐานสิบข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่มีความสำคัญที่สุด ถึงกับบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายพากันกล่าวว่าถ้าบุคคลใด ยังไม่มีความเข้าใจในกายคตานุสติกรรมฐาน ยังมีความหลงไหลเมามันอยู่ในกายในร่างกายของตัวเองก็ดีร่างกายของบุคคลเองก็ดี ท่านผู้นี้จะเป็นพระอริยเจ้าชั้นสูงไม่ได้ คือจะเป็นอนาคามีหรืออรหันต์ไม่ได้ถ้าจะเป็นได้ก็เพียงแค่พระโสดากับสกิทาคามี เราก็หันมามองอีกที ว่าพระเรวัตท่านมองแบบไหน ในความจริงพระเรวัตท่านมองแต่เพียงผิวๆในขั้นต้น เห็นว่าคนนี้จะต้องแก่ไปทีละน้อยละน้อยในที่สุดก็ฟันหลอ ผมขาวหนังตกละหลังโกงเหี่ยวย่น ในนามของคนแต่ว่าเหมือนกับผี นี่เราก็มองดูให้ลึกลงไปทีเพราะเวลานี้เรารับคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าร่างกายของเราไม่เป็นแท่งทึบ มันเป็นโพรงข้างใน สิ่งที่เราจะเห็นว่าร่างกายมันดีอยู่มีอยู่นี้เดียว นั่นก็คือผิวกับหนังกำพร้าบางจ้อย จะมาเทียบส่วนกับร่างกายทั้งหมดก็รู้สึกว่าหนังกำพร้านี่ไม่ได้หนึ่งในร้อยของจำนวนสิ่งของทั้งหมด แต่ว่าเจ้าหนังกำพร้าที่ปรากฏว่าเราคิดว่ามันสวยสดงดงามติดสอยห้อยตามซึ่งกันและกันเพราะอาศัยติดพันในหนังกำพร้าไอ้เจ้าหนังนี่ไม่ช้ามันก็สกปรก <coughs> ถ้าไม่เราชำระสาสางไม่อาบน้ำไม่อาบท่าชำระร่างกายประเดี๋ยวก็ทนไม่ไหว เพียงเจ็ดวันเราเองเรายังรังเกียจร่างกายแล้วก็ชาวบ้านที่ไหนใครเขาจะมารัก เนื้อส่วนภายในหนังกำพร้าเข้าไปท่านลอกหนังเสร็จแล้ว คนจะงามระดับไหนก็ตามเลยหาความงามไม่ได้ นี่จะเห็นว่าอารมณ์ใจของเรามันติดความดีติดความงามอยู่นิดเดียวที่หนัง แต่หนังจริงๆก็ไม่ได้งามตามที่เราคิด องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรให้ล้วงเข้าไปในหนัง ลอกหนังออกมาแล้วเหลือแต่เนื้อนั่งคิดดูทีละว่าน่าดูน่าชมไหม อะไรตรงไหนมันน่ารักมั่งหนังไม่มี ตอนนี้สิถ้าเราจะเป็นคู่รักคู่มั่นกันนะเฮียเปิดแน่อยู่ไม่ได้ <coughs> ยังก่อนบางทีอาจจะทนไหวพยายามทน ถ้าจะรักก็ต้องพยายามรักแล้วตอนนี้ ถ้าเลิกเอาเราถลกเนื้อไปทีคราวนี้เหลือแต่โครงกระดูก เส้นเอ็นรัดริงข้างในจักรกลทั้งหลายมีตับไตไส้ปอดไส้ใหญ่ไส้น้อย อาหารใหม่อาหารเก่าล่อกันรกรุงรัง สภาพภายในเต็มไปด้วยความสกปรก เหมือนกับโรงช่างกลหรือว่ารถยนต์ที่มีความสวยภายนอก แต่ว่าพอเปิดกระโปรงเครื่องมาแล้วดูไม่ได้เลย นุงนังไม่น่าจะดูตรงไหน แต่ความจริงวัตถุประเภทนั้นมันยังสะอาดกว่าร่างกายของเราต้องเยอะ นี่ในห้องเครื่องของรถยนต์ ถ้าจะเราไปนั่งไปนอนไปประคับประคองเห็นจะไม่ไหว มองไปตรงไหนมันก็สกปรกจับตรงนั้นทีจับตรงนี้นิดจับตรงนั้นหน่อยเราก็ต้องมาล้างมือ ล้างมือเพราะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันติดมือมามันเป็นของสกปรกแต่ความจริงของสกปรกของเครื่องยนต์ มันเป็นวัตถุมันเป็นโลหะยังสกปรกน้อยกว่าร่างกายภายในของเรามาก ฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าหากว่าถ้าจะปฏิบัติให้เข้าถึงที่สุดของความทุกข์ จงมองดูกายให้เห็นตามความเป็นจริง <coughs> ว่ากายของชายหรือว่ากายของหญิงนี่มันสกปรกหรือว่ามันสะอาด นึกในใจบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าค้านด้วยกำลังใจที่เต็มไปด้วยความโง่ แต่ก็ทะนงตัวว่าเป็นผู้ฉลาด มีตาดูดูให้ทั่ว มีหูฟังฟังให้ดี มีสติปัญญานี้ใช้ปัญญาให้เกิดประโยชน์ ว่าสิ่งใดเป็นคุณสิ่งใดเป็นโทษสิ่งใดสกปรกสิ่งใดสะอาด ใช้ปัญญาให้มันเกิดประโยชน์สมควรกับที่เราสร้างมันมา ถ้าใช้ปัญญาจริงๆท่านพุทธบริษัทชายหญิง ของทุกอย่างในร่างกาย ถ้าเราจะเปรียบเทียบกันไปก็เหมือนกับไถ่ หรือถุง ถ้าคนสวยก็เหมือนกับถุงผ้าแพร ที่นำอุจจาระและปัสสาวะใส่ไว้เต็มแต่เย็บไว้ทั้งข้างบนล่างและข้างบน เย็บปิดสกัดเข้าไว้ ทำกำลังใจให้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอร่างกายนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับไถ่ที่เขาใส่อุจจาระและปัสสาวะและของเน่า เราจะไปประคับประคองมันเพื่ออะไร ใต้ถุงและห่อทั้งหลายเหล่านั้นที่สีภายนอกสวย เราไม่เห็นเราไม่รู้ว่าภายในสกปรก เขามาให้เราเป็นของรางวัลแล้วก็พร้อมเต็มใจที่จะรับ แต่ว่าทุว่าสกปรกใครบ้างล่ะจะเต็มใจที่จะเข้าไปจับมัน มีบ้างไหม นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อเวลาที่เห็นกายในกายหรือกายของเรา ก็จงพิจารณากายเราตามความเป็นจริงว่ากายของเรานี้มันดีจริงมันสะอาดและมันสกปรกเพียงใด แต่ว่ารู้ว่าสกปรกแล้วก็ต้องพิจารณากายของบุคคลอื่นไว้ด้วยช่วยกันคิดตามความเป็นจริง ว่าในเมื่อกายของเราสกปรก กายของบุคคลอื่นสะอาดและสกปรก กายของเราสร้างโดยอะไร กายของชาวบ้านสร้างโดยอะไร เป็นอันว่ากายของเราสร้างด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ และภายในเหมือนกับเครื่องจักรกลคอยสร้างเสริมปลนปลือให้ร่างกายภายนอกทรงตัว และธาตุสี่ที่มีในกายของเรานี้มาสะอาดและสกปรก เมื่อมันเป็นร่างกายของเราเป็นเช่นใดร่างกายของชาวบ้านก็ต้องเป็นเช่นนั้น นี่เราคิดกันแบบที่เรียกว่าคิดกันแบบโง่ๆสักนิด คือไม่เอาจิตไปตั้งไว้ในอารมณ์อื่นใด พิจารณาหาความจริงตามสภาพของร่างกายเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็ชื่อว่ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะเห็นเวลามันน้อย การสอนกันแบบนี้ไม่ใช่ยกใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้เห็นไปด้วย ท่านจะเห็นหรือไม่เห็นมันอยู่ที่ปัญญาของท่าน เพราะว่าของมันเห็นอยู่แล้ว นี่การที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงกล่าวว่าสากายสกปรก แต่ว่ากายนี้ยาสกปรกจริงหรือไม่จริง ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงทั้งหมด จงพากันนั่งคิดว่าสิ่งที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายคืออุจจาระและปัสสาวะสะอาดและสกปรก น้ำที่เราจะดื่มเลือกน้ำที่สะอาดที่สุด อาหารที่จะบริโภคเลือกอาหารที่สะอาดที่สุดรสอร่อยที่สุดดีที่สุดแต่พอน้ำที่ใต้ร่างกายไม่ต้องการ เนื้อกากอาหารที่ร่างกายไม่ต้องการขับออกมา เราเห็นว่าสะอาดหรือสกปรก เท่านี้พอแล้วนะ น้ำลายของเราอยู่ในปากเราอมได้กลืนได้บ้วนลงมาเมื่อไรเราก็รังเกียจมันนั้น เป็นอันว่าพูดกันไว้เท่านี้ให้บรรดาท่านพุทธบริษัทเห็น ว่าร่างกายนี้มันสกปรก ใช้กองนี้กองเดียวดีไหม เอาเสียถึงนิพพานเลย ในเมื่อมันสกปรกเราก็รังเกียจ ถ้ารังเกียจอย่างเดียว มันยังต้องเกิด ได้เกิดเมื่อไรก็พบกับร่างกายที่สกปรกแบบนี้ เป็นอันว่าเราก็จะโดนดีแบบที่โบราณท่านว่าเกลียดอุจาระอุจาระมันตาม ในเมื่อเราเกลียดมันแล้วประกาศตนตนเป็นศัตรูกับมันแล้วก็ทำลายมันเสียสิ้น หมายความขึ้นชื่อว่าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก ทำยังไงมันถึงจะไม่มี ก็จับตัวร่างกายนี้มันดีแล้วนี่ จับความสกปรกขึ้นมาเป็นประทัดฐานให้มีความเบื่อหน่ายในร่างกาย ให้มันเบื่อจริงๆอย่าเบื่อเบื่ออยากอยาก เบื่อตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนำเบื่อเพราะอะไรหนึ่งสกปรกนอกจากสกปรกแล้วมันก็เป็นทุกข์ ร่างกายไม่มีปัจจัยส่วนไหนที่จะสร้างความสุขจริงให้มันเกิด มีส่วนเดียวคือความทุกข์เท่านั้นหาความสุขไม่ได้ คราวนี้ต้องมานั่งทะเลาะกันไหม ว่ามันทุกข์ยังไงทำไมมันถึงได้ทุกข์ และทุกข์ตรงไหนเหตุไหนจึงจะทุกข์ต้องมาบอกหรือเปล่า ความจริงไม่น่าบอก ท่านก็เห็นอยู่แล้วนี่ความหิวเป็นสุขและเป็นทุกข์ ปวดอุจจาระเป็นสุขและเป็นทุกข์ ปวดปัสสาวะเป็นสุขและเป็นทุกข์ ร้อนเกินไปสุขหรือทุกข์ หนาวเกินไปสุขหรือทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่พอใจมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความแก่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความตายที่จะเข้ามาถึงเรามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นึกออกหรือยัง อย่างนี้พอนึกออกไหมถ้านึกออกก็พิจารณากันต่อไป ถ้าไม่ออกก็ตามใจเหมือนกัน ไม่ออกก็ไม่ไม่สามารถที่ช่วยพูดให้ออกได้ คือเรียกว่าไม่ช่วยกันแล้วช่วยไม่ไหว ถ้ายังเห็นว่ามันไม่ทุกข์ก็เกิดต่อไป ถ้าเราไม่ต้องการความเกิด ก็ต้องดูในมหาสติปัฏฐานสูตร ทำใจตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ร่างกายนี้เหมือนกับ โคในโคฆาตที่ก็ฆ่าโค เขาเอาโคเอาหนังไปวางไว้ทางหนึ่งเอาเนื้อไปวางไว้ทางหนึ่งเอากระดูกไปวางไว้ทางหนึ่งตับไตไส้ปอดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง พิจารณาดูว่ามันสะอาดหรือสกปรก ถ้ามันสกปรกอย่างนี้เราจะสนใจไปในมันเพื่ออะไร เมื่อเธอทั้งหลายเห็นกายแล้วจงสักแต่ว่าเห็น หมายความว่าเจ้ากายนี้มันสกปรก เหมือนกับเราดูของที่สกปรกสุนัขเน่าอยู่ข้างทาง หรือคนตายที่นอนเน่าเหม็นคลุ้งอยู่ เราเดินผ่านไปเห็นแล้วเราสนใจรักไหม เราไม่สนใจผ่านไปเฉยๆสักแต่ว่าเห็น ข้อนี้มีประมาณชั้นใดร่างกายของเราก็มีสภาพเช่นนั้น ทำใจว่าร่างกายของเราเห็นแล้วสักแต่ว่าเห็นร่างกายคนอื่นเห็นแล้วก็สักแต่ว่าเห็นไม่สนใจในร่างกาย เวลานี้จิตใจของเราต้องอาศัยร่างกายเป็นสำคัญ เราก็สักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไม่มีความผูกพันในมันเรื่องใดจะไปผูกพันในสิ่งที่สกปรกเช่นนี้ เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำใจของเรานี้ไม่ติดใจในร่างกายของเราด้วยไม่ติดใจในร่างกายของบุคคลอื่นด้วย นอกจากจะไม่ติดใจแล้วก็เต็มใจเต็มไปด้วยความสกปรกโสมมหาความดีไม่ได้ ในเมื่อความสกปรกโสมมมันเกิดขึ้นแล้วในการใด ในการนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายกำลังใจแล้วก็เกิดความรังเกียจ ถ้ารังเกียจอย่างนี้เอาอย่างนี้สุนัขเน่าเราอยากจะไปประคับประคองมันไหม ร่างกายของคนที่เน่าอยากจะประคับประคองมันไหม เราไม่ต้องการชั้นใดเราเห็นร่างกายของเราร่างกายของพวกคนอื่นเหมือนกับสุนัขเน่า เรารังเกียจเดินผ่านไปแล้วไม่อยากจะกลับมาชั้นใด กำลังใจของเราก็คิดไว้ขึ้นชื่อว่าร่างกายเช่นนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก เราจะไม่ติดใจในทุกอย่างไม่ติดใจในร่างกายของเราจะไม่ติดใจในร่างในร่างกายของบุคคลอื่น แล้วก็ไม่พอใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมด เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นถ้าติดใจมันเข้าก็ปรากฏว่ามันจะให้เราเกิดใหม่เราไม่เอาอีก อารมณ์ใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็มีคติวางเฉยต่ออาการที่เพิ่งเกิดกับร่างกายและจิตใจ ถือว่าโลกธรรมทั้งหมดแปดรายการไม่เกาะใจสำหรับเราคือการมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ มันจะมายังไงก็ช่างมัน ไม่สนใจมันขืนเป็นหลงไหลใฝ่ฝันก็เหตุแปดประการมันจะเป็นปัจจัยให้เราเกิด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีปัญญาประเสริฐแนะนำให้เราวางร่างกายแล้วก็วางเสียหมดเป็นสังขารุเปกขาญาณ มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันขึ้นชื่อว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่มีความเกิดสำหรับเรา อรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้ว ตอนนี้ไปขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงทรงกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินได้ตามอัธยาศัย และพิจารณาในกายคตานุสติกรรมฐานตามที่กล่าวมาแล้วจนถึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี